ครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับเดจาวูครับ หรือว่าพี่แหบไรเฟิลนะครับ ก็วันนี้ครับ จะมา รีวิววิธีการตั้งค่าเกมยังไงให้มีประสิทธิภาพสูงสุดครับผม ก็ในส่วนของการตั้งค่าที่ให้เราเนี่ยสามารถเล่นเกมได้ มีประสิทธิภาพสูงสุดโดยที่ ไม่จำเป็นต้องภาพสวยก็ได้นะ หรือว่าบางคนชอบภาพสวยเนี่ยก็คือแล้วแต่คนเลย แต่ว่าส่วนตัวแล้วพี่แหบคิดว่าวิธีการตั้งค่าแบบนี้แหละ คือวิธีการตั้งค่าที่ทำให้เล่นแล้วลื่นที่สุด และจะทำให้น้องๆเนี่ยเล่นเกมได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุดครับ ก็เข้าไปดูในส่วนของการตั้งค่าครับผม ก็คลิกเข้าไปครับ ก็ ครับผม การตั้งค่าเนี่ยก็จะมีหลายแบบครับ ก็ดูนะฮะสำหรับคนที่เล่นเนี่ย 4-3 เนี่ย ก็จะเป็นพี่แหบเองที่จะเล่นเป็นจอตัดครับ ซึ่งเวลาเล่นเนี่ยมันจะไม่เต็มจอนะฮะ ก็ส่วนเนี่ยครับ resolution ก็คือเล่นไว้ที่ 1024 ครับ คูณ 7 6 7 7 6 8 ครับ 768 อันนี้คือที่พี่แหบตั้งค่าเองนะครับ ส่วนความสว่างก็ตั้งไว้ที่ 56 ครับ แล้วก็เป็น Windows Lobby นะฮะ เพื่อตอนที่เรายังไม่เข้าเกมเนี่ย มันก็จะอยู่หน้านี้ครับ เพื่อเอาไว้ แชท Facebook กับน้องๆทุกคนได้ด้วย แล้วก็ไว้คุยธุระได้ด้วยฮะ ก็ครับ ส่วนกราฟิกเนี่ย พี่แหบปรับเป็นต่ำนะครับ ปรับเป็นต่ำสำหรับอันนี้ครับถ้าน้องๆที่ยังไม่รู้เนี่ย เดี๋ยวพี่แหบจะบอกเลยครับ ครับ ผมกดมาที่ตั้งค่าเพิ่มเติมครับผม ก็เนี่ยครับสำหรับน้องๆที่ยังไม่รู้ครับ ค่าล็อก frame rate เนี่ย พี่แหบไม่แน่ใจก็เหมือนกับว่ามันจะล็อก frame rate ที่คอมเราสามารถรับได้เอาไว้ครับ จริงๆแล้วไม่ต้องติ๊กก็ได้นะครับ นี่ครับ อันนี้ไม่ต้องก็ได้นะครับ เพราะว่ามันบางทีถ้าเกิดคอมเราต่อบางทีคอมเราเนี่ยสเปคสูงยังไงบางทีเล่นยังมี lag เลยครับ เนี่ยครับสำหรับคอมสเปคสูงอะไรเงี้ยเขาก็จะมีเอฟเฟกต์ไว้ครับ ก็ ของพี่แหบเนี่ยนี่ครับ ปรับเอฟเฟกต์เบอร์อะไรเงี้ยครับ อันนี้ พี่แหบไม่แน่ใจนะฮะ ก็ครับผมสำหรับพี่แหบก็จะกดติ๊กไปที่เงาของตัวละครครับ คืออย่างเดียวอันนี้เลย ก็คือเงาตัวละครครับ แล้วก็อันนี้ครับUltimate บวก Tab เนี่ย จะไม่สามารถพับหน้าจอได้ครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยถ้าเกิดเราไม่ได้ติ๊กใช่ไหมเราสามารถพับหน้าจอได้เลยนะ เรากด Ultimate Tab เนี่ยคือพับหน้าจอออกไปเลย แต่ถ้าเกิดเราติ๊กอันนี้ไว้เนี่ย เวลากดเนี่ยจะพับหน้าจอไม่ได้นะครับ ก็ถ้าเกิดจะพับหน้าจอเนี่ยก็ต้องกด Ctrl Ultimate แล้วก็ Tab เพื่อพับ เพื่อพับหน้าจอออกมาครับ ก็จะใช้อย่างนี้แทน เพราะว่าบางทีเวลาเล่นเนี่ย เราต้องกดหลายปุ่มครับ พี่แหบก็เลยต้องใช้ติ๊กอันนี้ไว้ครับ แล้วก็อันนี้ครับคือในส่วนของบัตรครับ ก็คือเลือดเอฟเฟกต์ก็คือเวลาเรายิงเนี่ยจะมีเลือดสีแดงๆฮะ ถ้าเราปิดไปเนี่ยพี่แหบก็ไม่รู้ว่าจะเป็นสีอะไรนะ ใช่ แต่คืออันนี้แหละก็จะเป็นเลือดสีแดงครับ ก็คือ ตั้งค่าแบบนี้เลย ก็คือติ๊กแค่3อันนี้ครับ ก็กดยืนยันครับ ส่วนสำหรับเมาส์ครับผม ก็พี่แหบก็จะตั้งความเร็วเมาส์ไว้ที่ 20 นะฮะ ความเร็วเมาส์ก็จะตั้งไว้ที่ 20 ครับ ส่วนความเร็วในความไวระหว่างซูมเนี่ยก็ตั้งไว้แค่ 20 เหมือนกันครับผม สำหรับสลับด้านนี้ไม่ต้องไปทำนะฮะ ไม่รู้เรื่องครับ ลองเล่นดูครับ ไม่รู้เรื่องจริงๆครับ ก็สำหรับวิธีการปรับครับผม สำหรับน้องๆอ่ะที่ยังไม่รู้ว่าอะไรเนี่ย คือการตั้งค่าเดิมน่ะ การตั้งค่าเดิมเดี๋ยวพี่อยากจะกดตั้งค่าสู่ปกติให้ไม่ เดี๋ยวกดตั้งค่าปกติให้ครับ ก็คือดูครับ การตั้งค่าปกติเนี่ยจะเป็นการกด Caps Lock ครับในการเดิน เวลาเดินก็คือจะเดินเก็บเสียงแบบเดินเงียบเลยครับ ค่อยๆเดิน ก็พี่แหบจะเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนเป็น Ultimate ด้านขวาครับผม อ่าฮะ อันนี้คือ step ของพี่แหบเองครับผม ส่วนคนที่ถ้าเกิดติ๊กไปที่ W W บวก W เนี่ยก็คือกด W 2 ครั้งเนี่ยเพื่อวิ่งนะฮะ ก็แล้วแต่คนถนัด ส่วนพี่แหบเนี่ยใช้ตัว shift ด้านขวาเนี่ยเป็นตัววิ่งครับ ถ้าใช้ด้านซ้ายเนี่ย พี่แหบคงจะเป็นมนุษย์ต่างดาวแล้วครับ คือ คงจะเล่นให้น้องๆดูไม่ได้นะครับ ครับผมก็ในส่วนของการตั้งค่าเนี่ยก็จะอยู่ประมาณนี้ครับผม นี่ฮะ นำไปใช้ครับ ก็เช็คดูแล้วครับ ปกติดีครับ นี่ก็ไม่มีอะไรครับ reload ก็0 F โจมตีระยะประชิด ปุ่มสำรวจก็คือวางระเบิดครับ อาวุธล่าสุดก็คือตัว Q คือกดสลับไปสลับมาครับผม คลิกซ้ายคลิกขวาครับ แล้วก็อันนี้ครับ Special เนี่ย พี่แหบไม่แน่ใจว่ามันคืออะไร อ๋อ ตัว B นี่เป็น Return ในโหมดฮีโร่ครับผม ส่วน Mission เนี่ย ตัว G เนี่ย ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะ เพราะพี่แหบเนี่ยไม่ได้เล่นนะฮะ ส่วนตารางคะแนน ข้อความภารกิจ ข้อความตอบโต้ ข้อความร้องขอ แล้วก็ฉีดสเปรย์คือตัว T นะครับ ที่เขาตั้งค่า standard เอาไว้คือฉีดสเปรย์คือตัว T นะครับสำหรับน้องๆที่ไม่รู้นะฮะ ก็ครับมาดูในส่วนของการตั้งค่าเรื่อง เสียงครับ เสียงทั้งหมดเนี่ยพี่แอบก็ตั้งไว้เท่านี้ครับ 75 จริงๆแล้วมันไม่เกี่ยวนะ พี่แอบจะให้ดูก็คือข้างล่างเอง คือ ตั้งเสียงพูดเนี่ยไว้แค่ 5 แล้วก็เอฟเฟกต์เสียงเนี่ยตั้งไว้ที่ 15 ที่เหลือเพลงประกอบก็0สภาพแวดล้อมก็0นะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยมันเหมือนเสียงรบกวนนะครับ บางทีตัวพี่แอบเองก็ไม่ถนัดครับผม ก็ในส่วนของ การ save screenshot ครับ ก็ ก็เราจะเลือกได้เลยว่าเราจะไปเซฟที่ไหนในเกมนะฮะ ก็จะอยู่ในเกมในโฟลในไดดี Special Force 2 แล้วก็ SF Game แล้วก็ Screenshot นะฮะ ส่วน Movie ครับก็คือ Video Caption Video Capture ครับ ก็จะอยู่ในไฟล์ของ SF เหมือนกันครับ ส่วนและตั้งค่าเนี่ยคือแล้วแต่คนเลย พี่แหบก็จะตั้ง Full Screen Size เอาไว้ครับ ก็ครับผมสำหรับ การรีวิวเนี่ย ก็หมดเพียงเท่านี้นะ ครับผม ในการรีวิวการตั้งค่าเนี่ย ก็ฝากไว้อีกอย่างหนึ่งครับสำหรับน้องๆที่ พี่แหบสำหรับน้องๆที่ยังไม่รู้จักกลุ่มใหม่ที่พี่แหบสร้างขึ้นมานะครับ พี่แหบเนี่ยตั้งกลุ่มใหม่ขึ้นมาแล้วนะครับ ชื่อกลุ่มว่า SF2 Thailand Tactic ครับผม ที่พูดช้านี่คือนึกอยู่ครับพอดีจำยังไม่ค่อยได้เหมือนกันพอดีเพิ่งจะสร้างใหม่นะฮะสำหรับน้องๆเนี่ยที่ยังไม่ได้สมัครเข้าไปเนี่ยก็สมัครเข้าไปกันได้นะครับ ก็ในนั้นก็จะมีแท็กติก ต่างๆสำหรับคลิปหลักๆก็จะมีคลิปพี่แหบนี่ครับคอยเป็นรีวิวแล้วก็เป็นเทคนิคการเล่นเนี่ยเป็นพี่แหบพาลุยเนี่ยก็จะมีน้องๆเนี่ยพี่แหบก็จะลงเอาไว้เรื่อยๆแล้วก็ในส่วนของ น้องๆเนี่ยสามารถสอบถามได้เลยนะ สอบถามได้ในกลุ่มว่าเอ้ยเกมเป็นอะไรอะไรหรือว่า สินค้านี้ดีไหมปืนนี้ดีหรือไม่อะไรยังไงน้องๆเนี่ยสามารถสอบถามได้เลยในกลุ่มนะครับถ้าพี่แหบว่างเนี่ยพี่แหบก็จะไปตอบด้วยตัวเองเลย ครับผม สำหรับน้องๆที่ชื่นชอบคลิปของพี่แหบนะครับอย่าลืมกด Subscribe หรือว่ากดติดตามให้พี่แหบด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจเนี่ยให้พี่แหบเนี่ยทำคลิปต่อๆไปเนี่ยให้น้องๆได้ดูกันนะครับ ก็สำหรับคลิปรีวิวการตั้งค่าครับผมก็ วันนี้ครับ จบลงแล้วนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับจะเป็นคลิปอะไรเนี่ยเดี๋ยว ไว้รอดูกันดีกว่านะครับสำหรับวันนี้ครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ <laughs>